เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยนะครับ มันเริ่มจากเหตุการณ์เดียวเลย เหตุการณ์ที่เกือบจะฆ่าชีวิตคนคนหนึ่ง แล้วมันก็ได้จุดประกายบทสนทนาครั้งใหญ่ เกี่ยวกับเรื่องเพศ ความปลอดภัยและกฎหมายในสังคมไทยขึ้นมา เราจะพาไปสำรวจเรื่องราวที่ซับซ้อนนี้กันครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่น่าตกใจ ไปจนถึงอนาคตที่ยังไม่มีใครรู้คำตอบ แค่สี่คำสั้นๆ นี่แหละครับ ไฟช็อตนี่เกือบตาย นี่คือคำพูดจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เกือบเสียชีวิต และมันก็ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ คือเรื่องมันเริ่มจากโพสต์โพสต์หนึ่งในโซเชียลมีเดียครับ ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์รูปเซ็กส์ทอยที่ไหม้เกรียม พร้อมกับเล่าว่าเธอเกือบจะถูกไฟช็อตจนเสียชีวิตจากอุปกรณ์ชิ้นนี้ เรื่องมันไม่จบแค่นั้นสิครับ มันลุกลามกลายเป็นข่าวใหญ่โต เมื่อตำรวจบุกเข้าจับกุมผู้ขาย เท่านั้นล่ะครับ ประเด็นที่มันเคยอยู่ใต้ดิน ก็ถูกลากขึ้นมาอยู่บนโต๊ะให้ถกเถียงกันสนั่นเมืองเลย จากเรื่องของคนคนเดียวเนี่ยนะ มันดันไปสะกิดแผลใหญ่ของสังคมไทยเราเข้า นั่นก็คือคำถามที่ว่า เอ๊ะ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะมาคุยเรื่องนี้กันแบบเปิดอก เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเถียงอะไรกันบ้าง โอ้โห พอมาถึงประเด็นนี้ปุ๊บเนี่ยสังคมเราแตกเป็นสองเสียงชัดเจนเลยครับ ฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าทำให้มันถูกกฎหมายไปเลยสิ ดีซะอีก อาจจะช่วยลดอาชญากรรมทางเพศได้นะ แถมยังควบคุมคุณภาพให้มันปลอดภัยได้ด้วย แล้วที่สำคัญรัฐยังเก็บภาษีเข้ารัฐได้อีก แต่อีกฝั่งหนึ่งก็เบรกหัวทิ่มเลยครับ บอกว่าไม่ได้ มันผิดกฎหมายอาญามาตรา 287 ชัดๆ เลยนะ เพราะมันถือเป็นวัตถุลามก และที่สำคัญที่สุด มันขัดต่อศีลธรรมอันดีของบ้านเรา ทีนี้เรามาเจาะฝั่งที่สนับสนุนกันก่อน หนึ่งในเหตุผลหลักๆ ที่เขายกขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือ ความหวังที่ว่าถ้ามันมีทางเลือกที่ปลอดภัย หาซื้อง่าย มันอาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยนะ ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาสถิติการล่วงละเมิดทางเพศที่มันน่าเป็นห่วงมากๆ ในบ้านเรา ลองดูตัวเลขนี้กันก่อนนะครับ 4,000 นี่คือจำนวนคดีล่วงละเมิดทางเพศที่มีการแจ้งความในแต่ละปี ซึ่งก็ว่าเยอะแล้วนะ แต่นี่มันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเองครับ แต่ที่มันน่าตกใจกว่านั้น คือตัวเลขคาดการณ์ครับ 30,000 โอ้โห เพราะมีงานวิจัยที่เขาเชื่อว่าคดีที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมีถึง 87%เลยนะ ที่ไม่ได้ถูกแจ้งความ นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าตัวเลขจริง ๆ อาจจะพุ่งไปถึง 30,000 ครั้งต่อปี มันสะท้อนเลยว่าปัญหานี้มันใหญ่ และซ่อนอยู่ลึกแค่ไหน นอกเรื่องกฎหมายแล้วเนี่ย มันยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เถียงกันไม่จบเลย นั่นก็คือเรื่องของค่านิยม วัฒนธรรม ฝั่งหนึ่งก็จะบอกว่า เฮ้ย ประเทศไทยเราเป็นเมืองพุทธนะ เรื่องแบบนี้มันไม่เหมาะไม่ควร แต่อีกฝั่งเขาก็สวนกลับทันทีเลยว่า อ้าว แล้วญี่ปุ่นล่ะ ญี่ปุ่นก็เป็นเมืองพุทธเหมือนกันนะ ทำไมเขาถึงมีอุตสาหกรรมสำหรับผู้ใหญ่ที่ถูกกฎหมาย แถมยังควบคุมอย่างดีได้ล่ะ ก็น่าคิดนะครับ เอาละครับ พักเรื่องกฎหมายกับสังคมไว้แป๊บหนึ่ง เราลองมามองในมุมที่มันลึกลงไปกว่านั้น มุมที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ นั่นก็คือความหลากหลายทางความต้องการของมนุษย์เรานี่แหละครับ มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วไอ้ความต้องการแบบไหนล่ะ ที่สังคมจะมองว่าปกติ แล้วแบบไหนที่จะถูกตีตราว่าแปลกกันแน่ ในทางจิตวิทยาเนี่ยเขามีคำเรียกสำหรับรสนิยมทางเพศที่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามกระแสหลัก เขาเรียกว่า fetishism มันก็คือการที่เราอาจจะมีความสนใจทางเพศต่อวัตถุบางอย่าง หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเป็นพิเศษ และที่สำคัญเลยนะครับ ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาไม่ถือว่ามันเป็นความผิดปกติทางจิตนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองฟังความในใจของคนคนนี้ดูครับ เป็นโพสต์จากเว็บบอร์ดออนไลน์ที่ไม่ได้ระบุชื่อ เขาบอกว่า ผมอายุ 25 มีความสุขเวลาเป่าลูกโป่งหรือทำให้มันแตก ผมคิดว่าผมมีเฟติชกับลูกโป่ง แบบนี้มันรักษาได้ไหมครับ โห ฟังแล้วมันสะท้อนถึงความสับสน ความกังวลของคนที่ไม่แน่ใจว่าตัวเอง แปลกแยกจากคนอื่นหรือเปล่าเลยนะครับ แล้วรู้ไหมครับว่า รสนิยมแบบนี้มันก็ไม่ได้มีแค่แบบ 2 แบบนะ มันหลากหลายมาก จากงานวิจัยชิ้นหนึ่งเนี่ย เขาพบว่าเฟติชที่พบได้บ่อย ก็มีตั้งแต่เรื่องเสื้อผ้า ไปจนถึงยางรองเท้า หรือแม้แต่ส่วนต่างๆ ของร่างกาย ข้อมูลแบบนี้มันช่วยบอกเราได้ว่า เฮ้ย รสนิยมที่แตกต่างเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรเลย แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง แล้วก็มีการศึกษากันอย่างจริงจังด้วย ซึ่งมันก็ช่วยลดการตีตราในสังคมได้เยอะเลย แล้วพอสังคมเริ่มเปิดใจคุยกันเรื่องนี้มากขึ้น มันก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆเลยครับ โดยเฉพาะในระบบสาธารณสุขของเรา ที่เริ่มปรับตัวเพื่อจะดูแลผู้คนได้แบบเข้าใจและครอบคลุมมากขึ้น ใช่แล้วครับ ตอนนี้เรากำลังเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆเลย ในระบบสาธารณสุขบ้านเราเลย ที่เริ่มจะหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพทางเพศกันอย่างจริงจัง เพื่อสร้างพื้นที่ที่ทุกคนรู้สึกว่า เออ เราสามารถเข้าไปปรึกษา เข้าไปรับบริการได้แบบสบายใจ แล้วก็ได้รับการดูแลที่เข้าใจจริง ๆ แล้วที่น่าดีใจมากๆเลยนะ คือตอนนี้มันมีคลินิกเฉพาะทางแบบนี้เกิดขึ้นเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น Gen B คลินิกของรามา คลินิกสุขภาพเพศของจุฬา หรือพรายคลินิกของบำรุงราษฎร์ ทั้งหมดนี้มันคือสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่บอกว่าระบบสาธารณสุขเรากำลังก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะรองรับสังคมที่มันมีความหลากหลาย และเปิดกว้างมากขึ้น พอเรามองทั้งหมดที่เราคุยกันมา โอ้โห จะเห็นเลยว่าภาพรวมของประเด็นเรื่องเพศในสังคมไทยเนี่ย มันซับซ้อน แล้วก็มีหลายมิติมากๆเลย ตอนนี้สังคมไทยเราเหมือนกับกำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญเลยครับ ที่ต้องพยายามหาจุดที่ลงตัวระหว่างสิ่งที่มันดูเหมือนจะตรงข้ามกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยส่วนตัว กับตลาดมืดที่ควบคุมไม่ได้ เรื่องศีลธรรมของส่วนรวม กับเสรีภาพของแต่ละคน หรือแม้แต่การตีตราของสังคม กับความเข้าใจในทางการแพทย์ ไปจนถึงค่านิยมแบบเดิมๆกับระบบสาธารณสุขยุคใหม่ และสุดท้ายมันก็วนกลับมาที่คำถามที่สำคัญที่สุดที่ยังไม่มีใครให้คำตอบที่ชัดเจนได้ นั่นก็คือ ในเมื่อสังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว ความรู้ความเข้าใจเรามันก็พัฒนาไปแล้ว แล้วตัวกฎหมายล่ะ ควรจะหยุดนิ่งอยู่ที่เดิม หรือว่าควรจะปรับเปลี่ยนตามไปด้วย นี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่สังคมไทยเราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไป เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยนะครับ มันเริ่มจากเหตุการณ์เดียวเลย เหตุการณ์ที่เกือบจะฆ่าชีวิตคนคนหนึ่ง แล้วมันก็ได้จุดประกายบทสนทนาครั้งใหญ่ เกี่ยวกับเรื่องเพศ ความปลอดภัยและกฎหมายในสังคมไทยขึ้นมา เราจะพาไปสำรวจเรื่องราวที่ซับซ้อนนี้กันครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่น่าตกใจ ไปจนถึงอนาคตที่ยังไม่มีใครรู้คำตอบ แค่ 4 คำสั้นๆ นี่แหละครับ ไฟช็อตนี่เกือบตาย นี่คือคำพูดจากผู้หญิงคนหนึ่งที่เกือบเสียชีวิต และมันก็ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ คือเรื่องมันเริ่มจากโพสต์โพสต์หนึ่งในโซเชียลมีเดียครับ ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งโพสต์รูปเซ็กส์ทอยที่ไหม้เกรียม พร้อมกับเล่าว่าเธอเกือบจะถูกไฟช็อตจนเสียชีวิตจากอุปกรณ์ชิ้นนี้ เรื่องมันไม่จบแค่นั้นสิครับ มันลุกลามกลายเป็นข่าวใหญ่โต เมื่อตำรวจบุกเข้าจับกุมผู้ขาย เท่านั้นล่ะครับ ประเด็นที่มันเคยอยู่ใต้ดิน ก็ถูกลากขึ้นมาอยู่บนโต๊ะให้ถกเถียงกันสนั่นเมืองเลย จากเรื่องของคนคนเดียวเนี่ยนะ มันดันไปสะกิดแผลใหญ่ของสังคมไทยเราเข้า นั่นก็คือคำถามที่ว่า เอ๊ะ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะมาคุยเรื่องนี้กันแบบเปิดอก เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเถียงอะไรกันบ้าง โอ้โห พอมาถึงประเด็นนี้ปุ๊บเนี่ยสังคมเราแตกเป็นสองเสียงชัดเจนเลยครับ ฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าทำให้มันถูกกฎหมายไปเลยสิ ดีซะอีก อาจจะช่วยลดอาชญากรรมทางเพศได้นะ แถมยังควบคุมคุณภาพให้มันปลอดภัยได้ด้วย แล้วที่สำคัญรัฐยังเก็บภาษีเข้ารัฐได้อีก แต่อีกฝั่งหนึ่งก็เบรกหัวทิ่มเลยครับ บอกว่าไม่ได้ มันผิดกฎหมายอาญามาตรา 287 ชัดๆ เลยนะ เพราะมันถือเป็นวัตถุลามก และที่สำคัญที่สุด มันขัดต่อศีลธรรมอันดีของบ้านเรา ทีนี้เรามาเจาะฝั่งที่สนับสนุนกันก่อน หนึ่งในเหตุผลหลักๆ ที่เขายกขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือ ความหวังที่ว่าถ้ามันมีทางเลือกที่ปลอดภัย หาซื้อง่าย มันอาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยนะ ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาสถิติการล่วงละเมิดทางเพศที่มันน่าเป็นห่วงมากๆในบ้านเรา ลองดูตัวเลขนี้กันก่อนนะครับ 4,000 นี่คือจำนวนคดีล่วงละเมิดทางเพศที่มีการแจ้งความในแต่ละปี ซึ่งก็ว่าเยอะแล้วนะ แต่นี่มันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเองครับ แต่ที่มันน่าตกใจกว่านั้น คือตัวเลขคาดการณ์ครับ 30,000 โอ้โห เพราะมีงานวิจัยที่เขาเชื่อว่าคดีที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยมีถึง 87%เลยนะ ที่ไม่ได้ถูกแจ้งความ นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าตัวเลขจริง ๆ อาจจะพุ่งไปถึง 30,000 ครั้งต่อปี มันสะท้อนเลยว่าปัญหานี้มันใหญ่ และซ่อนอยู่ลึกแค่ไหน นอกเรื่องกฎหมายแล้วเนี่ย มันยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่เถียงกันไม่จบเลย นั่นก็คือเรื่องของค่านิยม วัฒนธรรม ฝั่งหนึ่งก็จะบอกว่า เฮ้ย ประเทศไทยเราเป็นเมืองพุทธนะ เรื่องแบบนี้มันไม่เหมาะไม่ควร แต่อีกฝั่งเขาก็สวนกลับทันทีเลยว่า อ้าว แล้วญี่ปุ่นล่ะ ญี่ปุ่นก็เป็นเมืองพุทธเหมือนกันนะ ทำไมเขาถึงมีอุตสาหกรรมสำหรับผู้ใหญ่ที่ถูกกฎหมาย แถมยังควบคุมอย่างดีได้ล่ะ ก็น่าคิดนะครับ เอาละครับ พักเรื่องกฎหมายกับสังคมไว้แป๊บหนึ่ง เราลองมามองในมุมที่มันลึกลงไปกว่านั้น มุมที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ นั่นก็คือความหลากหลายทางความต้องการของมนุษย์เรานี่แหละครับ มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า แล้วไอ้ความต้องการแบบไหนล่ะ ที่สังคมจะมองว่าปกติ แล้วแบบไหนที่จะถูกตีตราว่าแปลกกันแน่ ในทางจิตวิทยาเนี่ยเขามีคำเรียกสำหรับรสนิยมทางเพศที่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามกระแสหลัก เขาเรียกว่า fetishism มันก็คือการที่เราอาจจะมีความสนใจทางเพศต่อวัตถุบางอย่าง หรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเป็นพิเศษ และที่สำคัญเลยนะครับ ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาไม่ถือว่ามันเป็นความผิดปกติทางจิตนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองฟังความในใจของคนคนนี้ดูครับ เป็นโพสต์จากเว็บบอร์ดออนไลน์ที่ไม่ได้ระบุชื่อ เขาบอกว่า ผมอายุ 25 มีความสุขเวลาเป่าลูกโป่งหรือทำให้มันแตก ผมคิดว่าผมมี fetish กับลูกโป่ง แบบนี้มันรักษาได้ไหมครับ โหฟังแล้วมันสะท้อนถึงความสับสน ความกังวลของคนที่ไม่แน่ใจว่าตัวเอง แปลกแยกจากคนอื่นหรือเปล่าเลยนะครับ แล้วรู้ไหมครับว่า รสนิยมแบบนี้มันก็ไม่ได้มีแค่แบบ 2 แบบนะ มันหลากหลายมาก จากงานวิจัยชิ้นหนึ่งเนี่ย เขาพบว่า fetish ที่พบได้บ่อย ก็มีตั้งแต่เรื่องเสื้อผ้า ไปจนถึงยางรองเท้า หรือแม้แต่ส่วนต่างๆ ของร่างกาย ข้อมูลแบบนี้มันช่วยบอกเราได้ว่า เฮ้ย รสนิยมที่แตกต่างเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรเลย แต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง แล้วก็มีการศึกษากันอย่างจริงจังด้วย ซึ่งมันก็ช่วยลดการตีตราในสังคมได้เยอะเลย แล้วพอสังคมเริ่มเปิดใจคุยกันเรื่องนี้มากขึ้น มันก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆเลยครับ โดยเฉพาะในระบบสาธารณสุขของเรา ที่เริ่มปรับตัวเพื่อจะดูแลผู้คนได้แบบเข้าใจและครอบคลุมมากขึ้น ใช่แล้วครับ ตอนนี้เรากำลังเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆเลย ในระบบสาธารณสุขบ้านเราเลย ที่เริ่มจะหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพทางเพศกันอย่างจริงจัง เพื่อสร้างพื้นที่ที่ทุกคนรู้สึกว่า เออ เราสามารถเข้าไปปรึกษา เข้าไปรับบริการได้แบบสบายใจ แล้วก็ได้รับการดูแลที่เข้าใจจริง ๆ แล้วที่น่าดีใจมากๆเลยนะ คือตอนนี้มันมีคลินิกเฉพาะทางแบบนี้เกิดขึ้นเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น Gen B คลินิกของรามา คลินิกสุขภาพเพศของจุฬา หรือไพรคลินิกของบำรุงราษฎร์ ทั้งหมดนี้มันคือสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่บอกว่าระบบสาธารณสุขเรากำลังก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะรองรับสังคมที่มันมีความหลากหลาย และเปิดกว้างมากขึ้น พอเรามองทั้งหมดที่เราคุยกันมา โอ้โห จะเห็นเลยว่าภาพรวมของประเด็นเรื่องเพศในสังคมไทยเนี่ย มันซับซ้อน แล้วก็มีหลายมิติมากๆเลย ตอนนี้สังคมไทยเราเหมือนกับกำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญเลยครับ ที่ต้องพยายามหาจุดที่ลงตัวระหว่างสิ่งที่มันดูเหมือนจะตรงข้ามกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยส่วนตัว กับตลาดมืดที่ควบคุมไม่ได้ เรื่องศีลธรรมของส่วนรวม กับเสรีภาพของแต่ละคน หรือแม้แต่การตีตราของสังคม กับความเข้าใจในทางการแพทย์ ไปจนถึงค่านิยมแบบเดิมๆกับระบบสาธารณสุขยุคใหม่ และสุดท้ายมันก็วนกลับมาที่คำถามที่สำคัญที่สุดที่ยังไม่มีใครให้คำตอบที่ชัดเจนได้ นั่นก็คือ ในเมื่อสังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว ความรู้ความเข้าใจเรามันก็พัฒนาไปแล้ว แล้วตัวกฎหมายล่ะ ควรจะหยุดนิ่งอยู่ที่เดิม หรือว่าควรจะปรับเปลี่ยนตามไปด้วย นี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่สังคมไทยเราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไป